ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆ การศึกษาที่มีคุณภาพคือกุญแจสู่อนาคตที่ยั่งยืนและมั่นคงสำหรับเยาวชนไทย ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ประเทศไทยมุ่งเน้นให้การศึกษามีมาตรฐานสากล พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งทักษะ การแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเตรียมเยาวชนไทยให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลก หลักสูตร STEM Education จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ STEM Education ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้ทฤษฎี แต่เป็นการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนจะได้พัฒนาทักษะทั้ง สาม อาร์ และ เจ็ด ซี ที่สำคัญต่ออนาคต ทั้งการอ่าน การเขียน การคิดเลข การคิดเชิงวิพากษ์ การทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร กระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในการพัฒนาโครงการเพื่อส่งเสริมครูและศึกษานิเทศทั่วประเทศ ให้มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบ STEM และ Soft Skill ที่ลงมือปฏิบัติได้จริง เป้าหมายของเราคือการสร้างเครือข่ายของครูที่สามารถนำ STEM Education ไปพัฒนานักเรียนในโรงเรียนทั่วประเทศ ให้กลายเป็นคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมเผชิญกับความท้าทายของโลกยุคดิจิทัล ด้วยนวัตกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education เรามุ่งหวังให้เยาวชนไทย เติบโตด้วยความรู้ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นพร้อมต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลง และสามารถพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวไกลในเวทีโลก การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และอนาคตของประเทศเริ่มต้นจากการศึกษาที่มีคุณภาพ STEM Education การเรียนรู้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน